แม่ เป็นไง มื้อนี้มีนึ่งปลาค่อใหญ่มาเด้เจ้ากินบ่
โอ้ยมันหนึ่งสร้างมากกูก็กินบ่ได้ดอกลึกมันเมื่อย
เมื่อยหลายติ
กินยามคืน
เฮ้ยซ้ำเมื่อยเราค่อยกินก็ได้
อืม
อันนี้อาหารอันมื้อวานนี่ก็ยังเหลือเพียบเลยอันนี้เดี๋ยวเอาผักไป พี่น้องมาเบิ่งอัน แนวอยู่แนวกินอันนี้มันหยังแน่เนี่ยจะลึก นี่หนึ่งปลาสิ
หนึ่งปลา ครับ
หนึ่งปลา โอ้ยตั้ง กูดะ หนึ่งปลา หนึ่งปลาก็ตำแจ่ว ตำแจ่วผัดอันนี้ผัดกะเพราเอาไว้ เอาไว้น้ำจ้ะ ผักพี่น้อง ผัก นอคามลงไปก้นนอคาในสวนสิ
อืมบอกว่าให้แต่แม่กินเด้อมึงอย่าไปกินน้ำเรา
นอคา
<laughs> เอาไว้ให้แม่หลาน
นี่มันตำแจ่ว มึงกินบ่เนี่ยอันนี้ก้อยกุ้งเก๋ ก้อยกุ้งมึงกินบ่เนี่ย
ไอ้กุ้ง บ่กินบ่
มึงว่ามันดิบมึงบ่กิน
เอาไว้รถใส่ตู้เย็นสิ
มันเฮ็ดมาเฮ็ดหยัง
อืม มันมันกุ้งสดดี มันได้ อยากให้ได้กิน
ใช่ละตำแจ่ว นี่สิกระปุกตำแจ่ว
ในกระปุก
มีฮอดกุ้งพี่น้องมีฮอดก้อยกุ้งแล้วเบิ่งดูละอันนี้อันนี้ก้อยกุ้งจะเอาไว้สักคน ก้อยกุ้งมึงบ่กินเอาไว้สักคน
ใส่ตู้เย็นที่ละ
อืม อันนี้มันหยังขนาดนั้น
ข้าวเจ้าไหม
อ๋ออันนี้ข้าวเจ้า เอามากินพี่น้องมากิน ข้าวนำกันจะลึง หนึ่งหัวปลา หนึ่งหัวปลาคอโอ้ยแม่คันบ่กินตอนนี้ อันนี้มันสิอันนี้มันสิเย็นเบิดได้เนี่ยแม่ ก็คุยแก้วจะค่ำก็จะพี่น้อง ขึ้นบ่ได้นอนนะ ปลาขาวใส่ก็ปลาคอ หัวปลาคอ นอค่ะ อันนี้ลวกอันนี้หนึ่ง ถั่วจ้ะพี่น้อง นี่ผักกะหล่ำจ้ะพี่น้อง หมูหัวปลาคอจ้า ใส่มาไหมแม่ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องแซ่บค่ะ